สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเนื้อหานะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้แล้วกัน เพราะว่าเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำการลงคลิปนะครับ เกมเก่านะครับ ก็คือ Dragon Ball Z 2 นะครับภาคฟรีสนะครับ ซึ่งในเกมนั้นเนี่ยมันจะมีการ patch จากภาษาญี่ปุ่นกลายเป็นภาษาอังกฤษครับ เราก็ในตัวเกมเนี่ยผมลองค้นละ มันไม่สามารถดาวน์โหลดนะครับ ตัว ROM ที่มันฝังภาษาอังกฤษมาได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มันก็เลยเป็นข้อสงสัยครับ หลายๆคนเนี่ยก็ ทั้งคอมเมนต์ถามนะครับทั้งทำการส่งข้อความนะครับ มาถามว่าเราจะสามารถหาเล่นภาษาอังกฤษได้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ในการผมคิดว่าน่าจะเรียกว่าการ patch มากกว่า patch เกมนะครับ จากปกติแล้วที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยให้กลายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมเข้ามาอยู่ที่หน้าเว็บนะครับ ROM Hacking นะครับ .net นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเว็บนะครับที่หลายๆคนนะครับได้ทำการ translate เกมต่างๆนะครับหรือแปลเกมต่างๆเนี่ยก็ตรงนี้มีทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ เมื่อเข้าไปที่หน้าแรกนะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับใต้ description นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ตัว translation นะครับ ตรงนี้เราก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟิลเตอร์นู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่ครับ โดยที่เราสามารถเลือกได้แม้กระทั่งประเภทนะครับว่าศัพท์การ translate เนี่ยไฟล์นี้เกมนี้เสร็จหรือยังนะครับ หรือว่ายังอยู่ในช่วงการทำอยู่ยังไม่เสร็จนู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถเลือกแพลตฟอร์มได้ครับ เราจะเห็นว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ เราก็ ตรงนี้ผมขอทำการเลือกนะครับ โดยที่เป็นเกมเดิมมาเลยแล้วกัน จะได้เห็นว่าในเกมที่ผมเล่นเนี่ยก็คือ Dragon Ball Z ภาค 2 นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในเครื่องตัว Nintendo นะครับ ก็ทำการเลือกเป็น Nintendo นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ language นะครับ เราสามารถเลือกได้ครับว่าเราอยากจะได้ภาษาอะไรนะครับ ก็ตรงนี้ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษครับ เราก็หลังจากนั้นเพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมทำการ พิมพ์ชื่อไปเลยละกัน เพราะว่าจะได้ทำการหาได้อย่างง่ายดายนะครับ เอาเป็นประมาณดากอนเฉยๆก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันติดกันไหมโอเคดราก้อนบอลนะครับ Z ภาคฟรีสนะครับ ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่ามันมีบางไฟล์เนี่ยที่เขาทำการแปลแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เพื่อความชัวร์เราทำการเลือกเป็นตัวที่ fully playable ก็ได้ครับถ้างั้นปึ๊บ โอเค แล้วก็ภาคที่ผมเล่นนะครับ จะเป็น Dragon Ball Z นะครับ ภาค 2 คือตัวนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็ทำการกดเข้าไปเลยปึ๊บ เมื่อเข้ามาที่หน้าจอแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูครับ นอกจากว่าเราเลือกเกมหาเกมที่เราต้องการเจอแล้วเนี่ย ก็เราต้องอ่าน description หรือรายละเอียดของตัวเกมนั้นๆนะครับ ว่าเขาจำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง เพราะว่าตรงนี้ผมลองให้บางคนเนี่ยไปลองทำดูแล้วนะครับ อาจจะ เรียกว่า patch ไม่ได้ผิดพลาดบ้าง หรือมีบั๊กนู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่ครับอ่ะมาสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับหนึ่งเลยคือตัวเกมครับ ตัวเกมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยนะครับ ไปทำการหาดาวน์โหลดเอง ก็ ใน Google ในเน็ตนู่นนี่มีเยอะแยะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนวิธีการดูให้ว่าเกมไหนใช้ได้ ไฟล์ไหนใช้ได้นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับคือไฟล์เกมนะครับที่เราจะต้องมีครับ อย่างที่2ครับก็คือไฟล์ที่เราจะต้องใช้ในการแปลนะครับ หรือตัวไฟล์ translation หรือตัวไฟล์ patch นั่นเองนะครับ อย่างที่3ครับจะต้องใช้ทั้งหมด3ไฟล์นะครับไฟล์ที่ 3 เป็นโปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการอัปเดต patch นั่นเองครับ เราเนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลดเฉพาะไฟล์ที่เขา translate มาแล้วใช้งานได้เลยนะครับ เราจะต้องมีโปรแกรมตัวกลางนะครับในการช่วย patch อีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ โอเค ที่งานใน description นะครับเขาน่าจะมีบอกแล้วแหละว่าเราจะต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอกระโดดข้ามไปก่อนละกันนะครับ อันนี้วิธีการดาวน์โหลดก็คือเลือกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดมาเลย ไฟล์ที่ได้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ zip อยู่ ซึ่งพอเราแตกไฟล์มาแล้วเนี่ย มันจะเป็นไฟล์นามสกุล .ips นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งในตัวรูปแบบไฟล์นะครับอ่ะผมก็กระโดดข้ามมานะครับ ตัวโปรแกรมนะครับในการใช้งานนะครับคือตัวนี้นะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้นะครับมีชื่อว่า Lunar IPS นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ไว้สำหรับ patching นั่นเอง ก็คือเรามีตัวเกมดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ มีตัวไฟล์ translate ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เราจะใช้ตัว Lunar IPS นี่แหละ เป็นตัวเชื่อมหรืออัปเดต patch เข้าไปในตัวเกมหลักนั่นเองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับว่าหลังจากที่เรา patch แล้วเราสามารถลบนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ทิ้งได้ไหมโดยเฉพาะไฟล์ที่มีการ patch เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมหลังจากที่ patch แล้วผมก็ลองเล่นดูมันใช้ได้ปกตินะครับ ก็เลยยังไม่ได้ลอง test ดูว่า เมื่อเรา patch เสร็จแล้วไอ้ไฟล์ translation เนี่ย สามารถลบทิ้งได้ไหมหรือว่าย้ายได้ไหมหรืออะไรประมาณนี้นะครับ คือไม่รู้ว่าไอ้ไฟล์ที่ patch ไปแล้วเนี่ยมันคือไฟล์ตัวเกมปกตินั่นแหละ หรือว่าไฟล์ที่เป็นตัวเกมที่เป็นมีการ patch เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตติดไว้ก่อนละกันเดี๋ยววันหลังจะ test ให้นะครับ โอเค สรุปนะครับว่าการเปลี่ยนภาษานะครับเกมเกมหนึ่งโดยเฉพาะผมขอยกตัวอย่างเป็นดราก้อนบอล Z2 ละกันที่ผมเล่นไปนะครับ จะใช้ทั้งหมด 3 ไฟล์ครับ คือไฟล์เกมนะครับ ไฟล์ translation หรือไฟล์ตัว patch นะครับ patch แปล แล้วก็อันที่ 3 ก็คือโปรแกรมนะครับ Lunar IPS ครับ ใช้ 3 ตัวนี้ครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ ก็เว็บเดียวกันเลยมีให้เลือกนะครับ พวกลิงก์นะครับ ตัวโปรแกรมถ้าสมมติว่าเกิดหาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โปรแกรมหน้านี้ไว้ให้ละกันนะครับ Lunar IPS นะครับ โอเค ทีนี้กระโดดกลับมาครับตัวเกมนะครับ ในรายละเอียดนะครับ การ translation ของแต่ละเกมแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าเขาอะเอาตัวเกมเวอร์ชันไหนนะครับมาทำการ translate หรือทำการแปลนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันอาจจะมีหลายเวอร์ชันนะครับ อย่างเช่น ตัวเกมตัวนี้ก็มีหลายเวอร์ชันเช่นเดียวกันนะครับโอเคอย่างหนึ่งครับเราจะสามารถรู้ได้ยังไงครับว่าตัวเกมที่เราเอามาใช้เนี่ยถูกต้องนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเขาจะมีชื่อเกมบอกอยู่ครับว่าเกมที่ใช้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ไฟล์ที่ใช้นะครับคือ Dragon Ball Z2 ขีด อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ Frieza Japan Rev 1อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่แน่ใจว่าตัวไฟล์เกมที่เรามีเนี่ยมันถูกต้องเวอร์ชั่นถูกไหมหรือว่าไม่รู้ว่าจะเช็คยังไงนะครับ ให้เราดูข้างล่างครับ ข้างล่างนี้นะครับ มันจะมีตัวเลขนะครับที่เราสามารถเลือกได้สักอันนึงก็ได้นะครับ สามารถเอาไปใช้ในการเปรียบเทียบหรือ checksum นะครับ เช็คตัวไฟล์ว่าใช่เวอร์ชั่นที่เรามีอยู่หรือว่าเวอร์ชันที่เรามีอยู่เนี่ยตรงกับเวอร์ชันของผู้ที่เขาเอาไปแปลเนี่ยหรือเปล่านะครับ ก็อย่างเช่นเกม Dragon Ball Z2 นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้วิธีการเช็คตัว สักอันนึงละอันนี้กันผมขอเช็คเป็นตัว CRC 32 ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ารหัสมันสั้นดีนะครับ D396D28 A นะครับ ซึ่งอ่ะมาทีนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าที่เป็นตัวไฟล์เกมที่ผมมีก็แล้วกัน โอเค ไฟล์เกมที่ผมมีนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมทำการดาวน์โหลดนะครับตัว Lunar IPS มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวไฟล์เกมที่ผมมีนะครับ ถ้าเราโฟกัสเฉพาะ Dragon Ball Z ภาค 2 นะครับ จะมีทั้งหมด 2 ไฟล์ครับ จะมีตัวที่วงเล็บเป็น ref 1นะครับ แล้วก็ตัวที่ไม่ได้วงเล็บ ref 1 ตัวนี้นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เป็นคนละเวอร์ชันกันด้วยนะครับ วิธีการเช็คครับ เดี๋ยวผมทำการ เรียกว่า extract มาก่อนนะครับ โอเค ปึ๊บ ก็จะเป็นตัว ref 1นะครับ เดี๋ยวผมขอเอา 2 อันเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่ติด ref 1นะครับ โอเค จะมี 2 ไฟล์นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการ โอเค เรียงตามท้ายนะครับ จะได้เห็นชัดๆจะมีไฟล์ที่เป็น ref 1แล้วก็ไฟล์ที่ไม่ได้ติด ref 1นะครับ 2 อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปที่ตัวเว็บ CRC 32 เพื่อทำการเช็คนะครับ ปึ๊บ โอเค วิธีการเช็คนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมคิดว่า จริงๆมันก็หาไม่ยากครับ ใช้เว็บไหนก็ได้เลย วิธีการเช็คออนไลน์เนี่ยก็คือเราแค่ลากไฟล์ไปวางไว้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีการ checksum ต่างๆนะครับ ซึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับของคนที่เข้ามาดู วิธีการครับ ผมก็จะทำการเช็คนะครับ เดี๋ยวผมขอกระโดดมาเช็คอันแรกแล้วกันที่เป็น ref 1นะครับ หรือ ref 1ตัวนี้ ให้เราทำการลากมาวางไว้ตรงนี้ปุ๊บ รหัสที่เราได้ครับ D396D28A นะครับ เราเอากลับไปเช็คตัวนี้นะครับ ตัว CRC 32 ครับ D396D28A นะครับ ตรงเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นไฟล์เมื่อกี้คือไฟล์ที่ถูกต้องนะครับอ่ะกลับไปอีกหนึ่งไฟล์นะครับ อีกหนึ่งไฟล์ที่ผม มีนะครับ คือตัวนี้นะครับ ผมวางได้เลยหรือเปล่าวะโอเค ตัวนี้นะครับจะมีรหัสนะครับ E3 E6 C3 AB นะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าไฟล์ที่ผมมี 2 ไฟล์เนี่ยสามารถใช้ได้แค่ไฟล์เดียวเท่านั้นนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นเกมเดียวกันก็ตามชื่อเหมือนกันก็ตามนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นคนละเวอร์ชันกัน ซึ่งแน่นอนครับ สมมุติว่าถ้าไฟล์ที่ผมโหลดมานะครับ มันเป็นชื่ออื่นเลย ก็สมมุติว่าเดี๋ยวผมขอลบนะครับตัวนี้นะครับ เราก็ขอเปลี่ยน ตัวนี้นะครับเป็นชื่อแบบเรียกว่า ที่เราไม่รู้เลยละกันอ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่ถูกต้องนะครับ ผมลองเปลี่ยนชื่อให้ดูเพราะว่าจะเป็นการทดสอบดูเลยว่าเราดูชื่อไฟล์อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีการ checksum นะครับ เราจะได้ตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ D396 D28A นะครับ ซึ่งตรงนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราอ่านชื่อไฟล์ที่เรามีไม่ได้ เราจะต้องทำการ checksum เพื่อความมั่นใจนะครับว่ามันตรงเวอร์ชันกับที่ทางผู้ทำซับภาษาอังกฤษหรือ translation เนี่ยเขา ใช้เวอร์ชันนี้จริง ๆ นะครับอ่ะทีนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ 1 ไฟล์เกมเรียบร้อยนะครับ วิธีการเช็ค 2 ก็จะเป็นตัวไฟล์ translation หรือตัวไฟล์ศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นแหละ 3 นะครับคือโปรแกรมนะครับ Lunar IPS นะครับ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ผม test นะครับจะอยู่ในแพลตฟอร์มนะครับเครื่องNintendo ธรรมดานะครับ Nintendo หรือเรียกสั้นๆว่า NES นะครับประมาณนี้ โอเค วิธีการครับต่อไปนะครับ ผมจะเอาไฟล์นะครับตัวนี้นะครับ ขอตั้งชื่อให้มันตรงๆแล้วกันนะครับ โอเค ขอตั้งชื่อเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ไฟล์นี้นะครับในการเล่น ซึ่งผมจะเล่นโดยใช้ ตัว RetroArch ใน Steam นะครับ เหมือนเดิมเลย แต่ว่าจริงๆเราสามารถใช้ตัว Emulator อื่นๆก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันคือการ patch ตัว ROM เกมนะครับ จะไม่เกี่ยวกับตัว Emulator จะใช้ตัวไหนก็ได้ ขอแค่เล่นเครื่องFamily ได้ก็เพียงพอครับ โอเค ผมจะเอาใส่ไว้นี่นะครับ เราก็เพื่อความสะดวกผมจะเอาตัวโปรแกรมนะครับ Lunar IPS เนี่ยไว้ในโฟลเดอร์เกม NES ตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่างต่อไปที่ลืมไม่ได้นะครับ ก็คือไฟล์ตัว translation นะครับ ผมทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาวางไว้นะครับ ในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ โอเค ผม Copy มาเรียบร้อยแล้วนะครับปั๊บโอเค ใน patch ตัว translation ตัวนี้นะครับ ผมดาวน์โหลดมาหลาย ๆ อันรวมไปถึงอีกเกมหนึ่งที่ผมคิดว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก็คือตัว Dragon Quest นะครับ 5 ซึ่งตัว Dragon Quest 5 นี้นะครับจะอยู่ในเครื่องของ Super Famicom นะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะลอง test หรือที่ผมเล่นไปนะครับ Dragon Ball Z ภาค 2 เนี่ยมันอยู่ในเครื่อง Family นะครับหรือ Famicom นั่นเอง โอเค ตอนนี้เราได้เป็นตัวเกมตัวนี้มาแล้วนะครับ โอเคเรา จะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำไงให้มันง่ายสุด เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผม Copy ตัวนี้มาแล้วกันนะครับ โอเค เราก็ให้เรามาใส่ไว้ในตัวโฟลเดอร์นี้นะครับ ซึ่งในโฟลเดอร์นี้นะครับจะมีทั้งเดี๋ยวผม ทำการ extract มานะครับ จะได้เห็นไฟล์ชัดๆ โอเค อันนี้ผมลบทิ้งนะครับปุ๊บ เราก็ how to patch นะครับ ช่างมัน รู้สึกอันนี้เขาจะแถมตัวโปรแกรมหรือ emulator ในการเล่นมาด้วยนะครับไม่เป็นไร ผมขอลบทิ้งไปแล้วกันนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เรามีอยู่ 2 ไฟล์นะครับ โอเคเอางี้ดีกว่า ผมทำการ copy ตัวนี้มาอีก 1 อันแล้วกันนะครับ จะได้เห็นว่า เรามีใช้ทั้งหมด 3 อันนะครับ โอเคไม่ไม่ไม่เราต้องเข้ามาในนี้ โอเค เราจะให้ทั้งหมด 3 อันนะครับ ก็จะมีโปรแกรมนะครับ Lunar IPS นะครับ มีไฟล์ตัวเกมด้านล่างนี้นะครับ เราก็มีไฟล์ patch นะครับ นามสกุลนะครับ .ips สำหรับเครื่องบางคนนะครับที่ไม่เห็นนามสกุลเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมทำการปรับในตัว Windows นะครับ ถึงจะสามารถเห็นตัวไฟล์หรือนามสกุลได้นะครับ โอเค แต่ถ้าสมมติว่าบางคนมาลองเล่นดูแล้วมันไม่เห็นไฟล์นามสกุลเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Lunar IPS นะครับ เราก็ทำการรันตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ต่อไปให้เราทำการ apply IPS patch นะครับ โอเค เราก็ตรงนี้ผมเลือกเป็นในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ มันเข้ามาพอดีเพราะว่า นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงเอาตัว โฟลเดอร์โปรแกรมตัวนี้เนี่ยมาใส่ไว้ในตัวที่ผมจะ patch เพราะว่ามันจะได้หาง่ายนั่นเองนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับเลือกตัวไฟล์นะครับ dbz2 นะครับ .ips นะครับต้องบอกว่าน่าจะเป็น lps หรือเปล่า โอเค แล้วก็ต่อไปครับ อย่างที่2นะครับ เมื่อเราเลือกตัว patch เรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้เราเลือกตัวเกมครับ ตัวเกมเนี่ยก็คือตามนี้เลย ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้ผมใช้ไฟล์เกมที่เปลี่ยนชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า checksum แล้วเนี่ยมันคือไฟล์เกมตัวที่สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นโอเค ตอนนี้เรา patch เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ผมจะลองทดสอบดูนะครับ ตัวไฟล์เกมนะครับ ที่เรา patch เรียบร้อยแล้วจะอยู่ในโฟลเดอร์ Dragon Ball Z2 นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็เราจะใช้ไฟล์ตัวนี้เล่นเหมือนเดิมนะครับ โดยที่อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า ผมไม่มั่นใจว่าไอไฟล์ตัวเนี้ยมันคือไฟล์ที่ patch เรียบร้อยแล้ว เราสามารถลบตัวนี้ทิ้งได้ไหม หรือว่า เรียกว่าจะต้องมีคงไว้ เพราะว่ามันแยกกันระหว่างตัวเกมแล้วก็ตัวไฟล์ patch นะครับไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวมีเวลาค่อยลองทดสอบดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไป เข้าไปเจอกันในตัวโปรแกรมนะครับ RetroArch นะครับ ก็จะใช้ RetroArch ใน Steam เหมือนเดิมนะครับ ย้ำกันนิดนึง ใครจะใช้ Emulator ตัวไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ RetroArch ก็ได้นะครับ สามารถเล่นได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในโปรแกรม RetroArch นะครับ เอาครับมาเรียบร้อยครับเข้ามาอยู่ในโปรแกรม RetroArch เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ ผมมีพวก playlist นะครับ ครบหมดเลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมลบ ตัวเครื่อง Family ไปนะครับ Famicom ไป เพราะว่าเดี๋ยว พอ add ใหม่แล้วมันจะอาจจะงงได้นะครับ ก็วิธีการครับผมเพิ่มเติมให้ละกันนะครับ import content นะครับแล้วก็ manual ก็ได้ครับ ผมจะใช้แค่ไฟล์เดียวนะครับแล้วก็ content direction directory นะครับ เข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์นะครับที่ผมใส่เกมเอาไว้ ตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องวางตำแหน่งเดียวกับผมก็ได้นะครับ ตรงไหนก็ได้เลยขอแค่จำได้ก็เพียงพอครับ เราก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โอเค scan this directory ครับ ตรงนี้นะครับ system name นะครับ ผมเอาเป็นเครื่อง Family นะครับ Super Nintendo เป็น Nintendo เฉยๆนะครับ Nintendo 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 เฉยๆ Nintendo เฉยๆนี่นะครับ NES นะครับ Nintendo Entertainment System นะครับ NES โอเค แล้วก็ตรงนี้ default call ไปเลยก็ได้ครับ ก็จะใช้เป็นตัว Famicom Nestopia แล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าดีไหมนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ เราก็ start scan ครับ มีอยู่แค่ไฟล์เดียวมาสแกนแป๊บเดียวครับ เสร็จเลย แล้วก็เราจะได้ตัวนี้มานะครับ ซึ่งจะสังเกตนะครับว่าเมื่อเราทำการเลือกตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขอลอง เรียกว่าทำการดาวน์โหลดตัว thumbnail สักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ทดสอบดูว่าตัว thumbnail เนี่ยมัน สามารถนี้ได้ไหมหรือว่า information นะครับ checksum ไม่น่าจะได้ครับ โอเค นั่นหมายความว่าเกมไฟล์นี้นะครับมีการ patch ภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัว checksum นู่นนั่นนี่มันจะไม่ใช่ตัวเดิมนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมาเดี๋ยวผมมาลองเล่นดูเลยนะครับ ก็เข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยนะครับ มาลองดูกันว่าเรียบร้อยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ มีด้านล่างนะครับ ถูกแปลโดย สักคนหนึ่งนะครับ โอเค เราก็ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็บทสนทนาต่างๆเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยเลยนะครับ นี่คือวิธีการ patch ครับเดี๋ยวผมออกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะ test นะครับ ให้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ก็คือเครื่องSuper Nintendo นะครับ ว่าเราจะสามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ในการ patch ตัวเกมของ Super Nintendo ได้ไหมนะครับ เพราะว่าผมทำการดาวน์โหลดตัว patch ตัว translation มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มันรู้สึกว่าจะเป็นไฟล์ patch เนี่ยนามสกุลเดียวกันก็คือตัว LPS นะครับหรือ IPS ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมี playlist นะครับตัว Super Nintendo หรือ Super Famicom เนี่ยอยู่แล้วนะครับ โดยที่เกมที่ผมจะเอามา test น่าจะเห็นกันไปแล้วก็คือตัว Dragon Quest 5 นะครับ มันอยู่ในเครื่องนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามีเวอร์ชันเดียวอยู่แล้ว ตรงนี้ผมลอง test ไฟล์ เรียกว่าเอาไป checksum เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จากเดิมนะครับมันเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง patch ดูแล้วลอง test ให้ดูนะครับ เป็นการแถไปแล้วกันว่าเราจะสามารถใช้วิธีเดียวกันนี้กับเกมในเครื่องของ Super Nintendo ได้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปทำการ patch นะครับ เราก็เดี๋ยวกลับมากันอีกที เอาละครับมา ก็ตรงนี้เนี่ยผมเข้ามาทำการลบ playlist เดิมนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่งงนะครับ เพราะว่าตอนแรกแต่เดิมเนี่ยมันมีเกมใน Super Nintendo เนี่ยค่อนข้างจะเยอะครับ ผมก็เลยทำการลบทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการ add ใหม่เลยนะครับ Import Content ใหม่เลยก็เหมือนกับการเพิ่มเกม content ในเครื่อง Famicom นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้จะได้หาง่ายๆนั่นเองนะครับ มาลอง test ดูครับ ทำไมมันถึงมี ปกได้วะเพราะว่าปกติแล้วเราจะต้อง ทำการอันนี้นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลอง test ดูแล้วกันนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เอาครับมาเข้ามาในตัวเกมนะครับ ในตัวเกมเนี่ยมันขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าในเวอร์ชันปกติเนี่ยมันขึ้นมาเป็นภาษาอะไรนะครับอ่ะโอเค อันนี้น่าจะ patch ได้เรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นเมนูภาษาอังกฤษครับด้านล่างเนี่ยมีการแปลนะครับ translation by ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค มาลอง test กันนิดนึงว่าเล่นได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าบางเกมเนี่ยแปลได้เข้าเกมตอนเริ่มแรกได้ แต่ว่าเล่นไปไม่ได้นะครับ ก็ตรงนี้เราเอาจริงๆไม่ต้อง จริงๆช่างมันช่างมัน เราไม่จำเป็นจะต้องทำการตั้งชื่อขนาดนี้ก็ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้กะว่าจะเล่นนี้มากมายแล้ว โอเค เป็นระบบเสียงสเตอริโอนะครับ ก็เนื้อเรื่องเท่าที่ผมจำได้รู้สึกเคยเล่นประมาณว่า น่าจะเป็นราชานะครับ ไม่แน่ใจว่าคนนี้ชื่ออะไร แล้วก็กำลังรอลูกเกิด ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ป๊าบป๊าบป๊าบ ก็ดูท่าทางแล้วเหมือนไม่ใช่นะ ท่านลอร์ดปาปัสครับ ตอนนี้เนี่ยภรรยาของคุณเนี่ยให้กำเนิดบุตรชายได้เรียบร้อยไม่ใช่ครับต้องบอกว่าให้กำเนิดลูกเรียบร้อยนะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหญิงผู้ชายนะครับเอาจริงเราเนี่ยเยี่ยมไปเลยโอเค ก็สรุปนะครับว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บทสนทนาต่างๆในภาษาอังกฤษอ่ะทีนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่านะครับ ผมยังไม่ได้ลองค้น แต่เข้าใจว่า ตัวเกมนี้นะครับ Dragon Quest โดยเฉพาะเกมที่มันแบบฮิตๆเนี่ยน่าจะมีคนทำภาษาอังกฤษแจกเป็นไฟล์ ROM อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับคำเตือนนะครับก่อนที่เราจะทำการ patch เกมใดๆก็แล้วแต่นะครับ เราควรเช็คดูก่อนว่าเกมนั้นเนี่ยมันมีคนแจก ROM ที่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆ อยู่แล้วหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการทำนั่นเองนะครับ แต่ว่าเกม Dragon Ball Z ในตอนแรกที่ผม ทำการเล่นเนี่ย Dragon Ball Z ภาค 2 เนี่ยมันไม่มีคนแจกที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็เลยทำการ patch เองแล้วก็ทำการหาวิธีในการ patch นะครับอ่ะทีนี้เกมนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าจอของRetroArch กันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็เมื่อเข้ามาในโปรแกรม RetroArch แล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำการหาไฟล์เกมมา patch เองนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเกมที่มีแจกๆเนี่ยมันก็จะมีการเรียกว่าทำหรือว่าแฮ็กตัว ROM เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้แนะนำว่าให้หาก่อนที่จะทำครับ ก็ตรงนี้ทบทวนนิดนึงว่าสาเหตุที่ผมทำเกมนี้ขึ้นมานะครับ ก็เพราะว่ามันไม่มีแจกภาษาอังกฤษนั่นเอง โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแถมให้อีกเล็กน้อยนะครับ กลับไปที่หน้าจอของตัวเว็บเบราว์เซอร์เว็บ ROM Hacking เมื่อสักครู่นี้กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เอาครับมากลับมากันที่ หน้าเว็บเพจนะครับ romhacking.net นะครับเหมือนเดิมเลย ก็ในหน้า translation นะครับ ตรงนี้ผมกดเข้ามาแล้ว ผมมีแถมให้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะลองเล่นดูสามารถไปเลือกลองเล่นเกมต่างๆ ได้นะครับ เราก็สามารถเลือกแพลตฟอร์มอื่นๆได้ ถ้าอยากเล่นเกมนู้นเกมนี้หรือคิดถึงเกมนู้นเกมนี้นะครับ เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะมีแค่ภาษาญี่ปุ่นที่เราเคยเล่นนะครับ เราอยากจะได้เป็นภาษาอังกฤษเราก็มาลองหาดูกันแล้วกัน ทีนี้นะครับสิ่งที่ผมจะแถมให้นะครับ เราสามารถเลือกเป็นภาษา ไทยได้ด้วยนะครับปึ๊บเมื่อกดมาครับมันจะมีอยู่ 3 เกมนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ จริงๆอ่ะอาจจะเห็น ผ่านตาไปบ้างแล้วนะครับสำหรับบางเกมนะครับที่ว่ามีการแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ อย่างเช่นเกม Final Fantasy 6 นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง Game Boy Advance นะครับแล้วก็ Final Fantasy ภาค 2 นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้เป็นเกมในตำนานเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมแรกที่ผมได้ทำการลองเล่นเป็นภาษาไทยเลยนะครับ โอเค ใครที่ อยากจะลอง test ดูนะครับ แล้วก็มีอีกเกมหนึ่งก็ตรงนี้ใครอยากลอง test ลองเล่นดูก็สามารถดาวน์โหลดกันมาเล่นได้นะครับ เราก็คิดว่าตัวการ patch ต่างๆเนี่ยไม่น่าจะยากอะไรนะครับ ก็จะเป็นหลักการเดียวกับที่ผมแสดงให้ดูนั่นแหละครับ โอเค ก็สำหรับใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดจบไว้ตรงนี้ และเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากรู้เรื่องไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาครับ ถ้าสมมุติว่าผมมีเวลาหรือว่าเห็นว่าคำถามเนี่ยคำถามเดียวกันนะครับ มันมีเยอะมากมายเหลือเกิน ผมก็จะรีบทำคลิปแนะนำวิธีการนะครับให้ก็แล้วกันนะครับ โอเคแล้วติดตามกันต่อใน EP หน้าก็แล้วกันครับ มาคอยดูว่ามันจะเป็นคอนเทนต์เนื้อหาอะไรแบบไหนนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ